ครับ
ครับ
อยู่กับผมเองCMZ TV แล้วก็ตอนคูณแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือน จะเล่น เล่นหรือจะมากินใช่ไหม จะมาเล่นหรือจะมากินบอกหน่อย
ได้ดาบแล้ว ใครมา
ทีมสีขาวไง
มาลาดแล้ว
เวลาลาดเอง เอาไปลาดด้วยไป
มา
ให้คุณจะได้โหด
ปาบเฮ้ยเจออะไรตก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 เกือบตาย
เกือบให้คุณไม่ได้เกือบตายเลยจะพูดเกือบตายทำไม
แหลกเหลือเกิน
คนแหลกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาของมานี่เฮ้ยแหลกแหลกมาก
ระวังระวัง
อันนี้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 คุณสู้ๆนะ
ตาย ตาย ตาย
ผมทุบเตียงได้ไหม ผมทุบเตียงนะ
โอ้ย หลบก่อนหลบก่อน
ทุบเตียงแล้ว
เตียงไป มันอยู่บนราคาเขาได้ใช้โปรมั้ง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกระโดดดิ
เฮ้ย ขอ
คุณขอคุณ
ตัวนี้ตัวนี้ เอาละอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนโอ้ยอีกตัวหนึ่งต่อบล็อกไป
โอ้ผมได้อยู่บนหลังคา ไม่ไปต้องคุณตอบ
นี่ไงตรงนี้
กดชิปกดชิปงั้นเดี๋ยวหล่น
ปาบปาบปาบ ปาบ
ฆ่าเลย
ปาบ
ไม่มีของอ่ะไปให้ติดไปตรงกลางกัน
ตาย ไม่ของอ่ะ
ไม่มีของตอบไปตรงกลาง
โคตรแย่ ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย พองรู้ว่าคุณแบ็คได้ เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจ ว่าผมตึง
อาสนมูดปะ
อาซันดาโม อาติไลเดเพโคมเอ้า
ตายเม็ดเลย
โดนอะไรอ่ะพวกคุณโดนอะไรอ่ะ
ลูกสีเขียวมาด้านหลังอ่ะ
สีเขียวอ่ะ เป็นสีเขียว
โอเคยูอาซานามูปะ
โอ้จะได้นี่มา
ซานามูเลยใช่ไหมล่ะ
อาซันดาโมเลย
ซานามูเลย
อุตส่าห์ซื้อน้ำยามา
อย่าลืมเสียซานามูนะทุกคน อย่าลืมเสียซานามูอ้าวสวัสดีเด็ก
อาซันดาโมหวัดดีหวัดดี
เพื่อที่จะเดินสะดวกมากขึ้นผมต่อทางไปให้สวัสดีเด็ก
โอ้ย
สบายมากขึ้นไหม
โอ้ยเจ๊พี่สีเขียวมา
ลุมดิรออะไร
โอ้ตีไม่ได้
ช่วยลุมลุมลุมผมตีไม่โดน ไม่ ไม่
<laughs>
ไม่วิจ
ดูดเลือดดูดเลือด
มาดิ
ไม่ติดตึงกับผมใช่ไหม
ฮะ
ไม่ติดตึง ตึงเท่าผมเลยนะคุณ
เบอร์เบอร์สุดๆไปเลย
ถ้าผมไม่เจอคนโหดผมก็สามารถฆ่าได้แล้ว ว่าผมคือที่หนึ่ง
ตามสบาย ตามสบาย
ตามสบาย
ตามใจ ตามจุย
กูไม่อัพเกรดของเลยหรอ
ผมต้องอัพเก็บไปใช่ไหม
อัพเกรดเพราะว่า
เฮ้ยเฮ้ยจะเฮ้ยจะมันกลัว
กลัว
มันกลัว
กลัว
เออตีมันผมรู้ว่ายูทำได้
เฮ้ย เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ โดนไฟตายเรียบร้อย
โอ้ตายไปแล้วเก็บเอ็มมาเล่าก่อน
เรียบร้อยฮะ เนี่ยรู้สึกทางมันน่ากลัวมากตรงนี้ โอเค
เป็นรันดีกว่า ผมได้มาทีละสองงั้นผมต้องซื้อ TNT ด้วย ใช่
เดี๋ยวเวลาอัพที่บ้านแล้วสินะ
นี่เท่ไหม
หวียูโหสนมู
รวมกับดาบไฟด้วยตีดูดิให้ดูสับ
สนมู
เท่ไหม
ต่างกันจากเดิมยังไง
เท่ไปเลย ผมต้องการอีก3 emerald
อื
อีก 2 emerald แล้ว
ม
อันสุดท้ายอยู่ไหนใช่อีก2อัน
ซื้ออะไรดี
2อันสุดท้ายอยู่ไหน
อะไรกัน โอเค
เอาไม่ได้ เก็บมาเลย
โอ้แหลกแหลกมาก
แหลกมากเลยเหรอ ครบแล้วซื้อเลย
โอ้โห
ก็
หวียูโอ้สีเขียวมา
เขียวมา
สีเขียวมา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 
มา ไปเดี๋ยวไป
มาเร็ว
หลังไป
วิ่งกลับมา มาเร็ว มาเร็วสีเขียวมาเร็ว
มาแล้วผมมาแล้วไม่กันบ้านเลยเหรอ
เร็ว มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
ผมอยู่ งั้นผมอยู่บ้านก็ได้ผมอยู่บ้าน
สวัสดีเด็กสวัสดีเด็กเด็กผมแหลกมาก
ประเด็น ไม่กันบ้านเลยเหรอเดี๋ยวมันก็มาพังอีก
กันยังไงอะ
ก็ใช้บล็อกเงินซื้อบล็อก เอาบล็อกกันเอาไปแล้วก็เหล็กไปด้วย
นี่ นี่ มา
เหล็กไปด้วย
ทุบ
ทีมสีเขียว ทีมสีเขียวมาแล้วนั่นน่ะ
กระจก สีเขียวมาแล้ว
โอ้ตีก็ อย่าลืมกดชิปด้วยนะ
ทำไม
เดี๋ยวเขาตีตกเลยว้าวตีแข้งข้างแล้วมันตก
อ๋อไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ต้องใช้ตีเนี้ยที่ตียาวอ่ะอันเนี้ย
สวยยอดไปเลย
ถ้าคุณมีอยู่อ่ะคุณเก็บไว้ในกระเป๋าอ่ะ
สวยยอดไปเลย สวยยอดไปเลย เบลอ
รีบวิ่งไปเลย เอ้ยช่วยผมด้วยผมกำลังจะตาย <laughs> อะไรผมคุณมีที่บิน
วิ่งหนีกลับมาบ้าน ผมกำลังกันบ้านให้อยู่
กันบ้านไป
มันมองหาคนอยู่ใช่ไหมตอนนี้
ปู
ปาบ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 โอ้แหลกเหลือเกินไม่ไหว
เฮ้ยช่วยผมด้วย
สวัสดีครับ
แม่ครับช่วยผมด้วย
ครับ
เอ้ยมันไปพังบ้านแล้ว
ผมกลายเป็นลากม่วงแล้ว เอาละเรารู้ว่าเราสู้เขาได้
ใช่เราคุณมีดาบไฟติดเก็บไปเลย เก็บไปดิ
บ้านเกือบพัง
ติดเก็บดิไม่เก็บอ๋อเก็บแล้วเหรอ ต่อขึ้นมา
ขอดาบหน่อยได้ไหมหรือว่าอะไรสักอย่างก็ได้
ก็ แล้วก็เอาเอ้ยทอง18แล้วก็เหล็ก แล้วก็เอารีบไปการบ้าน เอาไป
มีแค่กี่อัน
อัพบ้านเลย
สามอัพไม่ได้ มีแค่สามอัน
อัพได้อัพเลือดดิ
ต้องการ
อัพเลือดอ่ะเอาอัพโอเคเลิกตับ อัพดาบอัพเกาะอัพ pickaxe
ก็ เพชรแบบ
เดี๋ยว คุณเอาคุณมีดาบทองไหม
มี
งั้นคุณเอาทองไป5
งั้นก็เก็บไว้ในกล่องของธรรมดาแล้วกันนะถ้าจะหยิบก็
เดี๋ยวมันเก็บเหล็กก่อน
หยิบนะ
เหล็กของคุณอย่างเยอะเลย แล้วก็เก็บน้ำยาวิ่งไปด้วยแล้วก็เก็บดาบทอง
บล็อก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 โอเคบล็อกพอ
คุณเอาที่บินไหมในกล่อง
ไม่เก็บไว้กล่องเลย เอาละ ตอนผมน่าจะพี่ตีน่าจะต้องไปตะเวนเก็บเพชรแล้วแหละ
ไปไป
เพื่อจะต้องเอาอัพดาบดาบจะได้ตีแรงแรง แรงแรง
คุณไม่ไปตรงกลาง
มันจะอยู่ตรงกลางแล้วแล้วก็เดินมาตรงนี้แทน มาเก็บเพชร เพชร
ไม่ใช่เพชร emerald อะ
ผมมาเก็บเพชรไงผมไม่ได้มาเก็บ emerald
มันก็เอา emerald ให้ผม
อัพดาบผมไม่ได้เก็บ emerald ที
ใช่ สวยแล้ว
อัพดาบไป
สวยแล้ว
สีเขียวไปแล้ว
ผมสวยแล้วผมสวยแล้วช่วยผมด้วย
ปาบ ปาบผมสู้กับสีเขียวอ่ะโอเคผมฆ่าสีเขียวแล้ว ผมฆ่าสีเขียวแล้ว
บินฮะ
ผมฆ่าสีเขียวแล้ว
เฮ้ยที่สีเขียวมาบ้าน
เอากลับไปบ้านดิ
คุณรีบมาบ้านเลย
โอเคก็รีบไปบ้านดิ พังแล้วมา เขาใช้ขวานเพชรหรือเปล่า อ้าว
เฮ้ยไม่ใช่บินจะตาย
มามา
ล้างล้างล้าง
เฮ้ยเฮ้ย no เฮ้ยระเบิด
ระเบิด ตาย
เอา อย่าเพิ่งตาย ฉันรู้นะทำได้ ตายหรือยัง
ยังไม่ตาย
อยู่ไหน โอ้วิ่งวิ่งวิ่ง run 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 ตายลน เบลอสุดๆไปเลย
โอ้ยเมื่อกี้ขอโทษด้วยว่าย่ำ เล่นต่อเล่นต่อ อีกกี่ครั้งเล่นอีกกี่ครั้ง
ตอนนี้เดี๋ยว ใกล้เที่ยงอ่ะ
ยังไม่ใกล้เที่ยงเลย
ยังไม่ใกล้อะไร
ใช้ขวานเพชรเตีย เอาดิ
มาทุบบ้านแล้วเถอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ลองไหมล่ะ ลองไหม
เดี๋ยวนะตีอยู่ตรงนั้นก่อนอยู่ตรงนั้นก่อน
อ๋อ
เฮ้ยคุณแกล้งคุณแกล้งดูนะ
โอเค
ดิ <laughs> เขาลุ ไม่ได้กินหรอก
ป๊าบป๊าบป๊าบ ป๊าบ ป๊าบป๊าบ
คุณไหวไหมไหวไหม คุณไหวไหม
ป๊าบป๊าบ ป๊าบ ป๊าบ ป๊าบป๊าบ ป๊าบป๊าบ ป๊าบป๊าบ
มาวันอะ
อะไรทำอะไร ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เอามาดิ ป้าบ ป้าบ ฮัลโหลแก ตึมตึมตึม อะไร
กันกำแพงเนี่ย
ทำไม่เป็นนะดูดิต้องทำกับคนที่ไม่รู้สิน้อง
ซื้อมาหลายอันเลย yes
พอดีแหละวันนี้ไม่ชนะ
ฮะ
พอดีแหละวันนี้ไม่ชนะ
ทำไมอ่ะมันไม่ชนะ
มัวแต่เล่น สีเหลืองต่อทางมาให้แล้วนี่นา เนี่ยซื้อบล็อกไว้ก่อน
เออ
เล่นนะได้เล่นนะ
ฮะ
ได้เล่นนะอย่างเงี้ย
ไม่เอาแล้วเหรอ ลืม
แทนที่จะอยู่ดีๆโธ่
เอาไปแกล้งคนอื่นก็ได้
เอ้ย
เอาไปแกล้งคนอื่นเหรอ
ไปแกล้งคนอื่นไปเมื่อกี้จะตีมันอยู่แล้ว
สีมาตรงกลางดิ
เลยไม่ไปปล่อยน้องไปตายคนเดียว
ไปละ เอ้ยคุณเอาอันนี้ไปแกล้งได้ไหม
เก่งไม่ได้เป็นศัตรู
ก็รอให้เขามาตามทางไง ผมรู้แล้ว มันจะไปพังบ้านทีมสีเขียวยังไง เอ้ยคุณมีเหล็กไหม
ไม่มี มีอยู่สองอัน
มีสองอันเนาะอยู่สองอันเนาะ ได้อยู่ได้อยู่เอามา
ที่บ้านอยู่ใกล้ๆไม่ไปเก็บ
เอามาซื้อขวาน เอาขวานไม้ก็ได้โอเค ก็ซื้อสลับ เตรียมตัว เตรียมตัวไปละ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> เกือบจะเท่อยู่แล้ว
เอ้าไม่ได้อะ
เกือบจะเท่อยู่แล้ว
เกิดอะไร
โอเคสีเหลืองไปพังบ้านแล้ว คุณเกิดมาอย่าลืมฆ่าสีเหลืองนะ ผมอะคุณถ้าตีลงไปคุณจะเอาบล็อกให้ตีไหม
คุณมีบล็อกน้อยอ่ะ
ปาบ เอาละ
เดี๋ยวต้องทำพื้นที่กว้างด้วยเตี๋ยวบล็อกไปดิ
มา
บล็อก
ผมต้องการสลามตอนนี้แต่ว่าผมมีแล้ว
สลามเหรอ คุณก็มีแล้ว เตรียมตัวมั้ย
เป็นตัวขี้
อ๋อสีเหลืองข้างล่าง
อยู่ข้างล่างไงผมจะให้อยู่ข้างไหน
ไปที่สีขาวดีกว่า เห็นไหม ตามไปเอ้า
ป้าบ
ไปไหนอะ
ฮัลโหลไก ตายคู่เอาบัตรไม่ตาย
ทำไมสีไม่ใช่สลามอ่ะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วเหรอ
ตีซื้อสองอันเพราะตีมีคูณสอง
มันก็มีคูณสอง
มันไม่ตาย จริงนะทางง่ายๆนิดเดียวนะเอาระเบิดใส่มันแต่ไม่รู้อะไรเราเชื่อทำเพื่ออะไร ฆ่ามันให้ได้ฆ่ามันได้เราถือว่าเราชนะ
ข้ามมันได้
โอเคต่อขึ้นได้เลย
โอ้ยทีมสีเขียวมา
โอเคกด สู้ได้หรือเปล่า
สู้ได้สู้ได้ต้องกดชิป
แป้ง แป้ง ตึงตึงตึงเกินไป รอฮิวเลือดก่อนดีไหม ไอ้ตึงตึงไปบ้านไหนอะ เอ้ยเอาอะแถวนี้ เอาเรื่องเอาเรื่อง มันหนีแล้วเอาคุณไม่ต้องต่อแล้วมันหนีแล้ว เอาสุดจริงๆโอ้ต่อไปพวกที่ โดนหัว ตัวธนูอยู่ป้องกันได้ เอ้ยเอาเรื่องเจ้านี้ โอเค ตึงตึง ตึงอันนี้ต่อตาม บังได้ปะ มันยิงโดนสายลุงเลย เอาโดน ไม่โดน ว่าไง ว่าไงแถวนี้
ผมมีเนี่ยผมมีที่บินอะ
เอ้าบินไปตรงกลาง
บินตรงกลาง
โอ้มันนึกว่าคุณอยู่ตรงนี้อยู่เลยไหม อ๋อยิงตามไปแล้ว เอาเรื่องแล้วที่บินซื้อได้เรื่อยๆอ่ะ
อ๋อซื้อได้2 ครั้ง
อ๋อเราใช้เปลืองเลย นี่อะไร
ก็มันต้องใช้
เก็บเพชรแล้วไปซื้อเกาะใส่
เอ็มรัน
นั่นแหละเหมือนกันมันแค่เปลี่ยนสีเฉย
เก็บให้ได้13ก็ไปซื้อครบเลย
มันก็ยิงมาเรื่อย
ก็ยิงมันเรื่อยๆไงมันมีลูกธนู
ๆแล้วเพื่อนก็เชิญมาเรื่อย
เพื่อนเตี๋ย ไม่ใช่มันเชิญมาเรื่อยๆอ่ะ
ๆปล่อยไปแล้วคุณก็ไล่เก็บลูกธนู ยืนมองอะไร
เย้ครบเซต ตอนนี้ผมตึงแล้ว นี่ผมตึงแล้วเงี้ยกันผมเทพไหมผมเทพไหม
ว้าวเท่จังเลย
ผมเทพอ่ะ
ว้าว
นึกว่าผมตึงกว่าคุณนะ
ว้าวตึงจังเลยว้าว
เฮ้ย
ก็
รู้แล้ว
ได้จะหัวว่าเทแล้ว
เก็บ TNT
ด้านหลังมาด้านหลังมาด้านหลัง
ด้านหลังมา เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เฮ้ยสู้ได้ เฮ้ยสีแดงมันกระโดดไป นิดเดียวไฟไหม้ขอให้ตาย ไม่ตาย ระเบิด หายตัว
หายตัวไงจะได้มันจะได้มองไม่เห็น
แต่ถือขวดน้ำไว้มันก็รู้ดิ
รู้
มันอยู่ที่หนู
อ๋อเก็บซื้อเทียนที มา
สีแดงนี่น่าจะไม่มีใครชนะแล้วแหละดูจากทางแล้วดูดิ เอาระเบิดใส่อย่างเดียวตอนนี้ สู้นะ
เฮ้ยมันนูบจังเลย
สีแดง
ทำไมสีเขียวมันนูบเลยสีว่ามันนูบ สีเขียวนูบไหม
ไม่มันฆ่าตี
ฮะ
มันฆ่าตีได้มันไม่นูบ เฮ้ย มันยิงปิ้ว
ทีมสีเขียวตรงนู้นโอเค
มันก็ยิงเรื่อยๆ เลือดมันเหลือ8มันไม่ฮิวอะไรเลยมันก็มีตัวไฟด้วย ตัวไฟนี่มัน ตัวไฟ ตัวไหนอะตัวไฟ ตัวไฟเนี่ย
ดาบไฟ
ตัวนี้
โอเค
ตัวไหนฟะตัวไฟ
พังก้านที่เขียวได้แล้ว
ที่สีเขียวให้
พังได้แล้ว
มันใช้ตัวอะไรเนี่ยมันเป็นตัวบอกไม่ชัดเอาสลาม
ตีบล็อกเพิ่ม
เลิกต่อสู้สักที ฉันตามไม่ทัน
ทำไม่ทันอะไร
ตามไม่ทันทีเดียว อยู่นี่มันขึ้น ต่อขึ้น อ๋อเป็นตัวไฟหน้าบูด โอเคตัวนี้ ตัวไฟ หน้าบูดนี่199เนี่ย
ตรงกลางวะ
เขาอยู่ด้านบนหัวกูเนี่ย
โอ้ทำไมไม่มันอย่างนู้นเลย ไม่หลบอ่ะหลบคนจริง
คุณไปจัดการสีแดงก่อนดีไหมหรือว่าสีชมพู
ทีมสีแดงก่อนทีม
โอ้โหมันยิงสีแดง
ทีมสีแดง
ปลิว ใครอยู่นะ
คุณ
นัดเดียวจอด โคตรตึงเลยอ้าว โดนอะไร อ๋อโอ้นี่มันลูกบอลไฟนี่นะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหชิวนะนะ ระเบิดโยนสักสองลูก <laughs> ไม่น่าจะโยนถึงนะระยะนี้ เพราะมันสูงเกินอยู่ไม่ถึง
โอ้โห
หายตัวแต่เห็นบล็อก
ลืม
หายตัวเห็นบล็อก นี่ถือบล็อกอยู่นะจ๊ะ เงี้ยวเงี้ยวขี่ขึ้นเลยเนี่ย มันเห็นแล้วมันต่อบล็อกดี ทำอะไรเนี่ยปลูกต้นไม้
ไม่มัน
ปลูกต้นไม้ให้เป็นสีฟ้า
ขึ้นมาบนต้นไม้มันทีมสีเขียวมันอยู่บนต้นไม้อ่ะ
มันไม่ได้อยู่บนต้นไม้
เอ้ย
เอ้ยหลบเอ้ยโดน
หลบ
สลาม
แล้วก็มีสลาม
มันตกไปข้างล่างแล้ว มันสลาม มันไม่ได้สลามมันที่บินมันที่บิน
กิน
มันต่อบล็อกขึ้นต่อแล้ว อย่าไปไล่มันเลยคุณ ปล่อยมัน ให้มันอยู่ข้างบนต่อไป
ซื้อเกาะอะไรจะไม่ได้ซื้อ
ที่ไม่ได้ซื้อเราไปตาย โอ้ยาวนานเหลือเกินแล้วคลิป20 นาทีแล้วมัน เอา
เอ้าซื้อไม่ทัน ไปไหนอ่ะ
มันตายจริงด้วยนะ
<laughs> นุก ต้องไปซื้อของมาอีกซื้อเทนทีไหม เทนทีเหลือหนึ่งแล้ว
เอาละไปพาสีแดงได้แล้วนะ
ทีมสีชมพูกับทีมสีขาวยังไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
ทีมสีขาวทำไมมันยังอยู่ครบอยู่เลย
เนี่ยทีมสีขาวอยู่นี่ <laughs> สีขาวอยู่ที่บ้าน
ใช่คุณเห็นแล้วไงคุณเห็น
อยู่ที่บ้านสีดำ
ทีมแล้วทีมสีเขียวอ่ะ ทำไมมันนุ๊บอ่ะ
ทีมสีขาวอยู่ที่บ้านทีมสีดำและทีมสีดำอยู่ไหน
ผม ทีมสีดำไม่รู้อยู่ไหนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ข้างๆกับทีมสีแดง
ไม่ที่อยู่ข้างทีมสีแดงคือทีมสี
ตาย ไม่ตายไม่ตาย
กรีน
เฮ้ยไม่ตาย
อ๋อเขาทีมสีดำมาแหละ
เดี๋ยว
ทีมสีขาวอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกันแต่ทีมสีแดง
ทีมขาว อยู่ไงครับคุณอยู่ที่ข้างๆกับบ้าน
กักตัวจากโควิด
เดี๋ยว
อ๋อยิงกอกออกมาแล้วตอนนี้สีแดง
นี่มัน น้ำยาหายตัว
หาต้องคูณดีกว่าเฮ้ยมันยิงใครอ่ะ
เดี๋ยวคุณ
บอกก่อนเลยมันจะซ้ายไป เอาละ
ดื้อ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 
หายตัวมีคนตาย หน้าสีเขียวกระโดดฆ่าตัวตายเมื่อกี้ ไม่น่าเลยเพื่อนนายไม่ได้คิดสั้นเลย
อะไรผมต่อผมก็โดด
เฮ้ยบล็อกมันต่อขึ้นเองได้น่ะเออบรึ้ง ดาบเพชรโคตรเท่ น้ำยาหมดแล้ว ก็ <laughs> สีแดงแอบมองคุณอยู่ด้านหลัง
มาดิ
วี ตายอีกรอบนึง
อ๋อเอาไปบินละ
บินเหรอ
บินใช่ไหม
บินแหละ
โอ้ย
ชื่อไม่ขึ้น
yes
คืออะไร โอ้โห อ้าว ตอบบล็อกไปก็ได้นะถ้าจะระบาดกันนะ
มีเทนที
โยนไปเลยโยนให้โดนแล้วกันแหละ น้ำยาหายตัวหมดแล้ว อ๋อไปขุดแล้วที่เหลือ มันมางั้นอ่ะโยนใส่มันดิมันตายได้นกนะ เฮ้ยมันมามันตีตกนะ เอาเดินผ่าน
ไม่ได้เอ้ย
เอาธนูเหรอ
ธนู
โคตรแม่นเลย ปาม อุ้ยอ้าวของคุณ บ้านมันข้างในพังแล้ว แต่ว่าตรงนี้มีตรงนี้เข้าได้ตรงนี้ตีได้ตรง อ้าวแล้วคุณไม่ตี เดี๋ยวคุณไปตุกกลางไปฆ่าสีแดงตัวนึง สีแดงวิ่ง วิ่งเลือดเยอะกว่าแต่วิ่งหนีเข้าใจ แบะแบะตกตาย บิน บิน บินนะ บินนะเลือดเหลือเปียดนะ อ้าว
เอ้าแล้วสลามเอามัน
ทะลุสลามตาย
หลับไปหมดแล้วเหรอ
โอเคก็คลิปนี้ก็แค่นี้แหละ
อย่าเพิ่ง